Welcome you all to AMYJANE X PAVEL. This is a wonderful moment to be here together with all of you. This is a launch new product with all of you and also together with our new presenter. ใครนะคะวันนี้ presenter ของเราคือ ใครเป็นแฟนคลับพาเวลขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว 中国人粉丝们大家好สวัสดีค่ะ and welcome all of you to Thailand, land of smile, and we are right here together with AMYJANE และวันนี้สุดพิเศษเลยนะคะ เราจะได้พบกับคุณพาเวลค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าจะขึ้นมาด้านบนเวทีแห่งนี้อย่างแน่นอน พร้อมกับกิจกรรมสุดพิเศษนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ใครที่จะขึ้นมาด้านบนเวทีนี้ ร่วมกิจกรรมกับคุณพาเวลไหนดูซิมีพาสปอร์ตกันหรือยังคะ ขอดูหน่อยค่ะ เยี่ยมไปเลย วันนี้กิจกรรมในงานของเรานะคะ เปิดตัวมาพร้อมกับการต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เข้าสู่พื้นที่แห่งนี้ โดยการที่ทำกิจกรรมนะคะ กับการร่วมเล่นเกมสนุกๆถึง 3 ด่านกิจกรรมด้วยกัน และเมื่อคุณทำกิจกรรมครบค่ะ จะได้รับไปเลยกับมาสก์จาก AMYJANE นะคะ และลุ้นรับของรางวัลด้านบนเวทีกับพาเวล อีกสักครู่ได้พบกันอย่างแน่นอนนะคะ แต่ก่อนอื่นเวทีแห่งนี้ค่ะ ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าวันนี้เรามาพร้อมกับ Future Skin Lab หรือว่าเรื่องราวดีๆ กับการเปลี่ยนสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่จำลองนวัตกรรมล้ำสมัย ส่งต่อผิวสวยสดใสและเปล่งประกายในแบบฉบับของ AMYJANE นั่นก็คือ Glow Today Shine Every Day ใครเป็นสาวผิวสวยของพาเวลขอเสียงหน่อยเร็ว อ้าวโอ้โห เสียงยังไม่ดังนะคะ เสียงเบาแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าพาเวลไม่ออกมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาอยากได้ยินเสียงส่งกำลังใจให้ชื่นใจกันสักนิดนึง เอาเป็นว่าวอร์มเสียงเก็บเสียงกันไว้นะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะวันนี้เราอยากพาทุกท่านไปพบกับ AMYJANE นะคะ ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่มาพร้อมกับความสวยสดใส ฟื้นฟูผิวถึง 5 สูตรเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ และวันนี้นะคะ นอกจากจะมาทำความรู้จักกับ AMYJANE แล้วค่ะ เราจะมาพบกับใครนะคะพาเวลนะคะ นั่นก็คือวันนี้นะคะกับผลงานล่าสุดนะคะ อย่างซีรีส์สิงสาลาตายนะคะ แล้วก็ด้วยบทบาท character หนุ่มหล่อหน้าใสค่ะ วันนี้เขาตัดสินใจมาร่วมงานกับ AMYJANE รับรองว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แล้ววันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตต้อนรับเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านนะคะแขกผู้มีเกียรติรวมถึงสื่อมวลชนทุกคนเลยที่วันนี้นะคะ เดินทางกันมาไกล รวมถึง Interfan ด้วยนะคะ I would love to say hello to Interfan. Hello everyone. So we are right here together to launch our product with our presenter together. And are you excited? ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งได้เจอกันอย่างแน่นอนแล้ววันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้นกับแบรนด์ AMYJANE ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันนี้อยากเชิญชวนทุกท่านถ่ายภาพนะคะ บริเวณโซนด้านหน้าเรามีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะ photo booth 360 องศา ให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปกันตั้งแต่ตอนนี้จนถึงตอนจบงานเลยนะคะ เอาเป็นว่าด้านบนเวทีแห่งนี้ค่ะ พร้อมหรือยังคะที่จะพบกับบุคคลสำคัญของเราค่ะ ต้องบอกว่าที่มาที่ไปในวันนี้นะคะ กับเวทีแห่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีบุคคลท่านนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเราอยากพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวดีๆ ที่วันนี้ AMYJANE จะพาทุกคนไปสู่ Future Skin Lab ด้วยกัน AMYJANE X PAVEL Future Skin Lab เชิญรับชมได้เลยค่ะ
อย่าง
เรื่องราวการเดินทางของ AMYJANE X PAVEL ให้ทุกท่านได้พบกัน Ladies and gentlemen, right now I would like to invite everyone to get to know more about AMYJANE X PAVEL Future Skin Lab. Let's have a look.
สักที นะ
你说泰文很好，说泰文吗？
อ๋อสวัสดีค่ะชื่อซีซีนะคะของเจ้าของ
อืม
AMYJANE นะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ ต้อนรับคุณซีซีนะคะ ขออนุญาตเรียกคุณซีซีนะคะ เมื่อสักครู่เห็นคุณซีซีอยู่ใน VTR ด้วยนะคะ เข้าใจว่าเป็นพรีเซนเตอร์เอง แต่จริงๆ คือเบื้องหลังก็คือเป็น CEO เลยค่ะ วันนี้ในนามของ
โอ้โหเอาสิ
ผู้บริหารนะคะ เรื่องราวของ AMYJANE X PAVEL ต้องบอกว่าเป็นมาเป็นไปอย่างไร
สวยเลยอ่ะ
ช่วยเล่าให้พวกเราได้ฟังหน่อยค่ะ
พูดภาษาไทยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
โอ้
ยินดีมากเลยค่
ลดนะ
คนไทยแฟนคลับเยอะมากเนาะ
ะ อ๋อแฟนคลับคนไทยอยู่ไหนคะไทย国人
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าหนูพูดภาษาไทยไม่ชัดไม่เป็นไร
你说中文很好พูดดีไหมคะ ดีไหมถ้าดีปรบมือหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ใจที่ได้มากๆนะคะแล้วก็ซีซีอยากชวนทุกคนมา AMYJANE X PAVEL Cushion Skin Lab ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคน support AMYJANE เยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณซีซีก็อยากชวนทุกคนนะคะมาร่วม support กันนะคะ So this is our CEO and she would love to invite everyone, all of you, to joining us for this wonderful event and together with AMYJANE family. อยากให้เล่าเรื่องราวที่มาที่ไปของแบรนด์สักนิดหนึ่งได้ไหมคะ AMYJANE เกิดจากอะไรมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
อ๋อAMYJANE, we are the Korean brand มาที่จากเกาหลีนะคะแล้วก็คุณแม่ซีซีทำมันที่เกาหลีกว่า 20 ปีแล้ว แล้วก็เขาแม่ซีซีทำ skincare professional มาก แล้วก็ซีซีก็อยากได้ทุกคนมาที่เกาหลี แล้วก็ซีซีอ๋อขอโทษขอโทษนะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ
ตื่นเต้นนะปรบมือให้กำลังใจหน่อยค่ะ
เหงื่อ ขอโทษนะคะโอเคเอาใหม่
พูดดีมากพูดดีมากค่ะเชิญค่ะ
หมายถึงแม่ซีซีทำงานที่เกาหลี K-Beauty Skincare เหมือนกัน แล้วก็กว่า 20 ปีแล้ว แล้วก็ซีซีก็อยากให้แม่ช่วยซีซีเปิดบริษัทที่ไทย หมายถึงซีซี รู้คนไทยทุกคนชอบ K-Beauty Skincare มากๆ แล้วก็ซีซีก็เรียนที่ไทยเรียนที่เกาหลี4
ค่ะ
ปีแล้ว แล้วก็ ซีซีคิดว่าอุ๊ย คนไทยทุกคนเหมือนกันกับซีซีชอบ K-Beauty ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ซีซีก็อยากได้คนไทยเหมือนคนเกาหลี glow skin ผิวฉ่ำวาวค่ะแล้วก็ซีซีก็
อืม
ให้แม่ช่วยซีซีconnection every factory in Korea and open to Thai แล้วก็เปิดบริษัทไทย high quality and a lower price for everyone to use and ช่วยคนไทยแก้ปัญหา
ผิวหน้าผิวหน้าให้สวยใส
ใช่ ใช่ค่ะแบบนี้พูดดูไหมคะ
พูดได้ค่ะ
พูดได้นะ
ได้ฟังออกเลยพูดเก่งมากทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยนะคะ เก่งมากค่ะ คุณซีซีค่ะอยากรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของ AMYJANE น่ะ What is your product, our product?
อ๋อ Our best seller is the AMYJANE Collagen Renewal Gel Mask.
ว้า
Yes,
ว
this is a kind of collagen mask กับ sheet mask ไม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้ไม่เหมือนธรรมดามาส์กหน้าค่ะ อันนี้ใช้ทั้งคืนได้ค่ะ
โอ
ใช่ค่ะ
้
แล้วก็ทางที่แรกเป็น ผลสีขาวแล้วก็ใช้ทั้งคืนหรือใช้30นาทีกว่าแล้วก็เปลี่ยนสีใสค่ะ
ค่ะ ก็คือตอนแรกเนี่ยเวลามาร์คไปเนี่ยจะเป็นวุ้นสีขาวๆ พอทิ้งไว้ข้ามคืนได้เลยก็จะกลายเป็นสีใสก็คือ
ใช่
มาร์คทิ้งได้ทั้งคืนเลย
ใช่แล้วก็ช่วยเติมคอลลาเจนที่ผิวผิวฉ่ำวาวผิว glow skin เหมือนคนเกาหลีค่ะ
โอ้ถ้าพวกเราทุกคนใช้นี่จะผิวสวยเหมือนคุณซีซีไหม
ผิว สวยทุกคนทุกคนสวยค่ะใช้ AMYJANE ก็สวย
ขอเคล็ดลับได้ไหมใช้บ่อยแค่ไหน ถ้าจะใช้มาสก์ของ AMYJANE
จริงๆ
How often we can use how frequencies?
จริงๆคอลลาเจน Renew Lift Gel Mask ทุก product ใช้ทุกวันได้ค่ะ
ทุกวันเลย
ใช้ทุกวันดีค่ะหมายถึงที่เจอเป็นที่เกาหลีใช่ไหมคะแล้วก็คุณเกาหลีชอบใช้หมังหน้าทุกวันเลย ประมาณสองรอบหนึ่งวัน
ดูวันสองครั้งเลยเหรอคะ
ใช่เช้าเย็นค่ะ
เช้าก่อนแต่งหน้าก็มาสก์
ใช่แล้วก็ผิวฉ่ำวาว
ตอนเย็นก็มาสก์ด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเคล็ดลับความงามเลยนะ Beauty Secret เลยนะคะอัน นี้
Beauty Secret ค่ะ
ต้องบอกว่าคุณซีซีมาบอกเองเลย นี่คือเคล็ดลับ
ใช่
ถ้าผิวฉ่ำผิว glow ผิวสวยนะคะ จะดียังไงคะ
ต้องใช้ AMYJANE นะคะ
ต้องใช้ AMYJANE นะคะ ฉะนั้นวันนี้ผลิตภัณฑ์เริ่มต้นเปิดตัวมาก็คือมี 5 สูตรด้วยกันแต่ตัวที่ปังสุดๆก็จะเป็นตัวคอลลาเจน
ใช่ ใช่ค่ะสีชมพูคอลลาเจน Renew Lift Gel Mask ค่ะ
แล้วที่มาที่ไปของชื่อ AMYJANE นี้มายังไง
อ๋อโอ๊ยอันนี้ไม่เป็น presenter it's my presenter. It's okay.
อ๋อ
Okay, I will introduce our brand AMYJANE. First, Amy is kind of meaning love, and it also teach us to love yourself. So, and wow, สวยมากเลย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณมาริสามณีด้วยนะคะ She is one of the most like famous influencer in Thailand.
I know.
Yeah, and she like build up all her makeup and she customized all her dress by herself.
Gorgeous.
I think this is for AMYJANE. This see, especially collagen mask. Yeah. Oh, that's why. That's why.
จริง
เขาทำชุดเองทุกงานแต่งหน้า เองทุกงาน
Oh my god.
วันนี้แต่งอันนี้แบบว่าแต่งตัวเป็นคอลลาเจนมาสนะคะ <laughs> พูดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามาร์กหน้าอยู่นะคะ คุณมาริสามณีต้อนรับด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ต่อได้เลยค่ะเอมมี่เอมมี่ก็เป็นภาษากรีกโบราณเนาะ
ใช่เอมี่
เป็นแปลว่ารักตัวเอง
รับตัวเอง
Love yourself.
ใช่แล้วก็ Jane it stand for some clarity and some you mean I mean the our product have the clear ingredient and a visible effect, so it also stand for some clarity and feel the real result.
โอเคก็คือ สาวๆที่หนุ่มๆที่ใช้AMYJANE นะคะ ก็จะได้มีโอกาสได้หันกลับมารักตัวเองปลอบประโลมผิวตัวเอง แล้วก็สวยสดใสมากยิ่งขึ้นนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของแบรนด์เท่านั้นนะคะ CEO สาวสวยคนเก่งของเราจุดเริ่มต้นก็ต้องบอกเลยค่ะว่าน่าประทับใจแล้วนะคะ So right now we just start our event. I would love to invite you to take a break and we'll be back again on the stage.
Thank you.
และ แน่นอนขอเสียงปรบมือดังๆค่ะให้กับคุณซีซีด้วยนะคะ
Thank you very much. ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณผิงด้วยนะคะ กับการมาเล่าถึงผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงวันนี้ค่ะ